คุณสั่งซื้อเกมแท้ผ่านระบบออนไลน์ยากใช่หรือไม่ เพราะงั้นเราขอแนะนำ ShopGameSteam ร้านขายเกมดีๆ ที่อัปเดตราคาวันต่อวัน ไม่ว่าจะเป็น Steam Origin หรือ Uplay ก็ตาม เอ้าเมื่อรู้แล้วก็รีบหันมาเล่นเกมแท้กันนะครับ
Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ShopperKung กลับมาต่อกับ Metal Gear Solid Peace Walker นะฮะก็ ไม่มีอะไรมากผมผมเห่อเกมนี้ <laughs> โอเคนะตอนนี้เราทำภารกิจอะไรอยู่นะลืมแล้ว อ๋อตอนนี้โอเคนะอย่างที่ part ที่แล้วรู้สึกผมจะพูดเรื่องของทีมแพทย์ใช่ไหมอ่าหน่วย medical นะฮะก็ เราต้องหาคนที่เป็นเก่งด้านแพทย์ไปใส่หน่วยแพทย์นะเพราะว่าเนี่ยมันจะมีเรื่องของเป็นอะไรนะเป็นเหมือนกับเป็นเป็น sick bay คือเป็นเหมือนกับห้องพยาบาลอ่ะก็คือพวกคนเหล่านี้มันจะบาดเจ็บหรือแบบอะไรเงี้ยทำงานแล้วบาดเจ็บต้องพักป่วยทีนี้ถ้าเกิดจะให้พักป่วยก็ต้องให้เขารักษาก็ต้องมีทีม medical อ่าซึ่งทีม medical ยิ่งเก่งก็ทำให้ทหารที่บาดเจ็บจะน้อยลงนะฮะโอเค เก่งช่างเก่งช่างเก่งช่าง ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ เฮ้ยไม่มีหน่วยช่างเลยเหรอฮะ ไอ้ไม่ใช่พูดผู้ผิดไม่ใช่ไม่มีหน่วยพยาบาลเลยเหรอ ใครมันเก่งพยาบาลมึงไปหน่อยดิเออมึงเนี่ยเก่งพยาบาลเนี่ยรีบไปเลยมึงอะ มีใครเก่งพยาบาล หมอมีคนเดียวเอาไปก่อนหมอคนเดียวไปก่อนนะช่วงนี้ อันนี้เก่ง combat ก็เข้า combat ก่อนแล้วกัน ขาดหน่วยพยาบาลโว้ยใครเป็นพยาบาลเก่งๆบ้างเออมึงสองตัวเนี่ยเชิญ <laughs> ช่วงนี้เราต้องการคนนะบอกแล้วช่วงนี้เราต้องการคนนะคนขาด เพราะงั้นถึงพยายามจับทุกคนที่ขวางหน้าช่วงนี้ใครใคร เฮ้ยเก่งสายสู้นี่หว่าไปอยู่นี่เออมาอยู่นี่ทำไมเราผิดที่ เออนายก็ โอเคนะตอนนี้เราก็มีทหารอยู่พอสมควรนะฮะหน่วยพยาบาลมีอยู่สามคนทำงานกันหนักอะงานนี้แม่งหนักอะ sick bay ตอนนี้มีอามันด้านะที่ว่าเราช่วยมาครับที่แล้วใช่ไหมฮะอามันด้าก็ตอนนี้ป่วยอยู่นะที่ว่าลงมาแล้วขาหักนะฮะรักษาอยู่ แล้วจะมีนี่ฮะเป็นเหมือนกับคุกนะเป็นเป็น jail เป็นคุกนะก็คือว่าพวกเนี้ยคือทหารบางคนเนี่ยเราจับมันมาเนี่ยไม่นว่าบางทีบางคนมันจะไม่ยอมอยู่กับเราอ่ะมันแบบมันเฮ้ยมึงมาอยู่ดีจับกูมาทำไมไม่ได้กูกลัวอะไรเงี้ยก็เนี่ยฮะเราต้องจับมันมาไว้ในคุกมันจะมี turn นะว่ามีห้า turn ห้า turn หนึ่ง turn หนึ่ง turn นี่คือเราไปเล่นจบหนึ่งหนึ่งหนึ่งด่านก็จะสามารถปลดล็อกมันออกมาใช้ได้อะไรเงี้ยมันก็จะยอมมาอยู่กับเราอะไรเงี้ยนะเข้าใจไหมฮะ อ่า โอเคตอนนี้เราก็ไม่มีใครให้มาทำอะไรแล้วก็ถอย นิว มีอะไรใหม่ไหม นี่อะไร twin barrel อ่ะ develop ไปเลยครับช่วงนี้มีอะไร develop ไป develop ให้หมดอ่ะช่วงนี้ ของมันเหลือเยอะแล้วนี่ฮะ mech เนี่ยนี่ L L A G จำได้ไหมที่ผมบอกแล้วที่ว่าเนี่ยที่จับมาใช่ไหมที่ผมบอกว่าจับมาใช่ไหมเนี่ยตกรถถังเนี่ยนะที่ผมผมคือผมกับเพื่อนผมชอบเรียกนะว่ากับกาแฟอ่ะชอบเรียกว่าตกรถถังแบบตกปลาเหมือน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 กับไปตกปลาตกรถถังอะไรเงี้ยเออ ซึ่งก็สนุกนะผมว่าแล้วเล่นกับเพื่อนก็ยิ่งสนุกช่วยแบบช่วยกันจี้ช่วยกันจับอะไรสนุกมากอ่ะจริงๆ ขอให้บอกคือเกมนี้สนุกมาก ทีชิปอันนี้คืออะไรนะไอ ขนมกับฟูตอนรุ่นใหม่อ่ะฟูตอนเลเวลสองอัพเลยนะ คือการอัพมันก็ไม่ใช่ว่าปึ๊บอัพเลยนะต้องจะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่ามันจะต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะถึงจะอัพสำเร็จอะไรเงี้ยนะก็โอเค อัพไป <coughs> ไปฮะเริ่มภารกิจกันต่อดีกว่านะอย่ามัวเสียเวลาซื้อน้ำปลาอยู่เลย <laughs> ไปดีกว่านะผมขอหมอนหน่อย เอามาลองเออโอเคนะ โอเคภารกิจต่อมานะคือ Rescue Chico นะชิโก้ที่ถูกจับตัวไป part นู่นนะเออนั่นแหละโอเค Snake
Snake, the nukes appear to have left the coastal marshes and reached the mountains around Irazu.
ดูเหมือน นิวเคลียร์จะจะไปจาก ที่โคสตามาเชตไป แล้วเออมันจะเข้าไปที่ภูเขาอี
But without a guide, it's going to be tough tracking those things in the mountains.
ลาซูไปแล้ว ถ้าเราไม่มี ไกด์นำทางแล้วก็ เราขึ้นไปไม่ได้แน่ๆ
So we need you to infiltrate one of their bases, a prison facility.
แอบ เข้าไปอ่าเพื่อหาตัว
I hope nothing's happened to Amanda's brother.
อ่า นั่นสินะที่เกิด ขึ้นกับอามาดาน้องน้องชายอามาดาอะไร
I hear you. There may be other Sandinistas held there too.
เงี้ยอ่า
To bring them back safely to M S F,
พาเขากลับมาให้ ปลอดภัยก็คือใช้ฟูตอนรีคอ
use the Fulton Recovery System.
เวอรี่นะอ่า
As I'm sure you know from experience, it's completely harmless.
ฉันเชื่อว่านายสำอ่า ต้องไม่ทำอะไรเขาเจ็บอะไรเงี้ยอ่า
After all, you won't have time to sit there and convince every single one of them to join.
ต้องการทุก คนมาร่วม
One other thing, Snake.
มือ อย่างหนึ่งนะสเน็กอามันดา
Amanda.
Those C I A bastards confiscated some of the houses in the village.
ไอ้พวกซี เอเลว นั่นบังอาจ ใช้บ้าน ของคนทั่วของประชาชน
Chico's got to be inside one of them.
ในการทำเป็นคุก
Houses, huh?
อ่า
How do I tell which ones?
แล้ว คือชิโก้ถูกจับไป
When they took over the houses, they installed new front doors for security purposes.
ในบ้านนะฮะโอ เค คือผมไป ไม่ทันนะบอกตรง แล้วก็อันก็คือว่า
The new doors are blue, with peepholes, so you can see what's inside.
ว่าพวกทหาร ซี ไอ เอ เนี่ยจับจับ คือใช้ใช้บ้านของชาวบ้านเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นคุก
Blue doors. Got it.
เขาแล้วพวกนี้ มันก็ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนประตู
You're getting close to the end of the transport route.
จากประตูบ้านธรรมดาให้กลาย เป็นเป็นประตูที่มีรูช่องช่องช่องมองฮะ
Good luck, Snake.
เสร็จแล้ววิธีที่เราจะไปช่วยชิโก้คือต้องเปิดช่องมองเพื่อดูว่าคนไหนเป็นชิโก้และเปิดไปช่วยโอเค นะแป๊บนึงผมลดเสียงทีวีแป๊บนึง รีโมทอยู่ไกลเหลือเกิน <laughs> โอเค มา โอเคนะตอนนี้เราสเน็กเหมือนเดิมนะเอารอออกไม่ได้ใช้เลย part จะจับรถถังไม่ได้จะจะยิงรถถังก็ไม่ได้ยิงซะงั้นจับซะงั้นนะเราแม่งเก่งเหลือเกินกู พรุ่งนี้ก็เอาไปแค่นี้นะเพราะว่าสองของก็เต็มแล้วนะไป เย้ ก็คือว่าบ้านพวกนี้มันจะเหมือนมันจะมันจะมันจะเหมือนกันนะแล้วมันจะมีมันจะมีประตูเป็นสีฟ้าๆอยู่อะให้เราไปเคาะไปเปิดดูช่องช่องช่องตรงตรงประตูนะฮะถ้าไหนเป็นเป็นชิโก้ก็ให้เขาไปช่วยอ่า ไปฮะตรงนี้
Chico's in a prison camp north of here.
ชิโก้อยู่ที่แคมป์ขึ้นไปทางเหนืออะไรเงี้ย ผมกลัวมีคนมาเลยแถวนี้ มีไหม
Not enough room, huh? We'll keep it here at the base.
โอ้โห เดี๋ยวนะขอส่องดีๆกัน รู้สึกไม่ดีเลย คือจำได้ว่าเคยเล่นแล้วมันเจอตรงนี้ไง อืมอืมรู้สึกมันได้ยินเสียงโอ้มาแล้วมาแล้ว อือหือนี่ไม่บอกแล้วตกใจ คือผมมองที่เรดาร์ข้างมุมซ้ายบนนะฮะไอ้มุมขวาบนนะฮะแล้วเห็น ว่ามันมีอ่ะเก็บ เก็บทุกคนนะช่วงนี้กูต้องการทุกคนนะไม่สนช่วงนี้ คนกำลังจะขาด ขอความแม่นยำนิดนึง
Fulton recovery subject confirmed onboard helicopter.
เรียบร้อยความแม่นยำ ม้วนหน้าหนึ่งรอบ บ่ายเก็บเชิญเสด็จ แถวนี้มันมีอะไรนะผมจำไม่ได้มันเป็นแปลนอาวุธป่ะผมจำไม่ได้นะรู้สึก
Fulton recovery helicopter is complete.
ช่างเถอะผมไม่หาละกันเดี๋ยวค่อยมาหาข้อก็อย่างที่บอกนะคือมันสามารถวนเล่นกี่รอบก็ได้นะใครที่อยากเล่นก็สนุกดีอ่ะ
The basin ahead leaves you completely exposed to sniper fire.
อ่าข้างข้างหน้าระวังด้วยมี sniper โอเครู้แล้วครับไม่ต้องบอก
I have a bad feeling.
<laughs> ระวัง sniper นะ sniper นี่จะเห็นเราจากมันจะอยู่ข้างอยู่อยู่ข้างบนไงเราต้องระวังนะฮะ มาละ แฟบ เดี๋ยวขอความแม่นยำ นี่
Sniper,
นั่นนั่นนั่น sniper
better be careful if you don't want your head blown off.
มี sniper นะแถวนี้ อยู่ไหนวะอ๋อนั่นเห็นละ ไปอย่างนี้เดี๋ยวความแม่นยำ แดม อ่าเชิญเสด็จครับ คน sniper นี่เราจะเก็บไม่ได้นะฮะ คือเก็บได้แหละแต่ว่าต้องมีอุปกรณ์ที่พร้อมที่ดีกว่านี้นะฮะ
Fulton recovery subject confirmed onboard helicopter.
ขึ้นไปนะโอเคเราต้องไปมุมซ้าย ขึ้นไปฝั่งซ้ายนะเราต้องอ้อม เฮ้อเกือบละ มากูรอ เฮ้ย ทุ่มเรียบร้อยหยุดอย่าขยับ บังอาจทำกูตกใจขึ้นไปเชิญเสด็จ อ่ะมี Prisoner of War นะเป็นพวกพวกถูกถูกจับแล้วก็เก็บไปด้วยอ่ะ ใช้ทุกคนไงบอกแล้วทุกคนต้องใช้ตอนนี้แบบว่ากองกำลังเราต้องการเงินไอ้ต้องการไม่ใช่ต้องการเงินต้องการคนเออ นะฮะ ไปรีบไปกันต่อนะฮะถึงเป้าหมายแล้วนะเราต้องหาชิโก้อยู่ไหน แวบ ย่องมาละ
Chico's in one of these houses.
ชิโก้อยู่ในบ้าน
You've got to find him, Snake.
อืมโดย ความแม่นยำ ไหนนะมีบ้านหลังไหนบ้างอ่ะเนี่ยฮะประตูอย่างเงี้ยจะ สามารถดูได้
To check inside a house, press the action button in front of the door.
มีใครอยู่ไหม เอา เฮ้ย ใคร มึงไม่ใช่ละมึงไม่ใช่ละ เมื่อกี้ไม่รู้อะไรนะแต่เสียงหัวเราะไม่รู้ใครหัวเราะช่างแม่ง ขี้อยู่มั้ง <laughs> ขี้อยู่สินะ ฉันขอโทษที่ฉันรบกวนนายด้วยความแม่นยำ ด้วยความแม่นยำ
Fulton recovery helicopter is complete.
เก็บ เนี่ย มีใครอยู่ไหม ฮะ มามาเฮ้ยกูไม่ใช่แม่มึงขอโทษกูเข้าผิดห้อง <laughs> ผิดห้องครับขอโทษ ตรงนี้มีข้างหน้าอีกหนึ่งหลังนะแล้วก็ตรงนี้ เชิญเสด็จ อ่ะ หลังเนี้ย คือมันสุ่มนะผมไม่รู้ว่ามันอยู่หลังไหนนะมันสุ่มจริงนะ
Chico,
ชิโก้
is that you?
นายเหรอ เรียบร้อยเจอแล้วนะเย้ คือมันสุ่มจริงนะผมเล่นตอน พี เอส พี ผมเจอบ้านหลังแรกอะผมเปิดปุ๊บผมเจอเลยอะโคตรโชคดีอะ เฮ้ย มาละ
Oh, who's there?
ใครใครน่ะชิโก้ฉันเองอืม
Me.
You're...
อ๋อเธอเอง
You're that photographer.
นายเอง นักถ่ายรูปช่าง ช่างภาพคนนั้นใช่ไหมถูกต้องฉันเป็นช่างภาพ
That's right. The war photographer.
Huh?
อ่า
I thought you were here for the bird.
ฉันคิดว่านายจะมาหานกซะอีก
Yeah.
ใช่
The birds at the battle.
นกในสงครามนะอืม
Whoa. Is that chest?
ไม่ ถึงเช็ด
Can I see it?
เห็นหรือ เปล่า
Wow, the same kind of chair used!
อืม
You can't keep it, kid.
อ่า นายเอาไว้ไม่ ได้หรอกอ่านายเอานี่ไปแทนเอา
Here, have these instead.
Those photos!
รูปนี้ รูปพวกนี้มันอืม
Huh. Oh no, Amanda!
อแมนด้าลูก ของอแมนด้า
She's safe.
เธอปลอดภัย
Don't worry.
You sure?
ไม่ต้องห่วง แน่ใจนะอืม
We're patching her up back at my place.
อ่าฉันจะพา เธอไปไปด้วย
She's hurt?
I said don't worry.
เธอบาดอ่าเธอบาดเจ็บเหรอไม่ต้องห่วง
It's just a broken leg.
บอกไปว่าไม่ต้องห่วงแค่ขาหักนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
You got any cigarettes?
มีบุหรี่ป่ะ
A cigar, huh?
มีซิก้าเหรอ
Hey!
ไม่ไม่ให้สูบกูจะสูบแม่งแย่งเหลือเกินไอเด็กนี่
Not the kids. Chico,
ชิโก้
do you know where they took the cargo?
รู้ไหมว่าไอ้ที่ขนส่งนั้นมันส่งไปที่ไหน
Cargo? What cargo?
cargo cargo หมายถึงไอ้พวกขนส่งไอ้พวกรถขนส่งนะ
Let me rephrase that. How do they get stuff from the coast up here?
มันเอาพวกนั้นไปที่ไหนอะอะไรเงี้ยอ่าอยากจะรู้นะ
Oh, that I can tell you.
อ๋อฉันจะบอกนายเองอ่า
When the cargo gets to the harbor, they first send it up the marshes on a barge.
อ่า ไอ้รถขนส่งนั้นขับไปถึงที่ฐานจุดแรกอะไรเงี้ยข้าม สะพานไปอ่า
Then they load it onto a jungle train past the banana plantation and transport it by rail.
แล้วก็จะเปลี่ยนไปใช้รถไฟอ่า ผ่าน Banana Plantation อ่า ผ่าน ระบบรางราง
The train stops here.
รางรางรถไฟไป อ่า
When it gets to the train terminal past the coffee plantation, they reload it again,
พอถึงจุด อ่า Coffee Plantation อ่ามันก็จะส่งต่อให้กับรถอีก
this time onto a truck, which disappears into a tunnel heading toward the mountain.
ครั้งอ่า เพื่อจะเข้าไปในในถ้ำอ่า
Disappears?
แล้วก็หายไปหายไป
Chico,
เหรอ
what's on the other side of that tunnel?
ชิโก้ เอ๊ะในข้างหลังถ้ำมันมีอะไร
Nobody knows. None of our compas ever got close enough.
ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปอะไรเงี้ยอ่า
It's protected by a spirit.
มันถูกบางอย่างปกป้องอยู่
A spirit.
ด้วยพลังวิญญาณ วิญญาณเหรอ
Yeah, a giant monster.
ใช่ ปีศาจตัวใหญ่อะไททันอะ
El Basilisco.
เอลบาซิลิโกอืมมันคืออะไร
King of snakes.
อ่าราชาแห่งงูเห รออ่า
No, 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 really, I saw it. I was camping up there one day,
พวกนี้บอกว่า เป็นไอ้ราชา แห่งงูเป็นตัวใหญ่ๆนะ
and just as I was waking up around dawn, I heard this loud noise.
ฉันเห็นจริงนะอะไรเงี้ยอ่าชิ โก้คือมันเห็นอะไรเงี้ยอ่า
I opened my eyes and saw an enormous shadow.
ฉันได้ยินเสียงฉันรู้ฉันเห็นเงามันไงเงาปุบปับปุบ
Must have been thirty bala at least.
ปับมาแล้วอืม
It was walking, On legs as big as trees.
มันขามันใหญ่ มากอะไรเงี้ย
Where did you see it?
เห็นอยู่ที่ไหนอ่ะ
At the terminal near the tunnel.
อยู่ใน terminal ข้างในนั้นอะไรเงี้ยอ่ะ
But I only saw it that one time.
What exactly were you doing there?
ไปทำอะไรที่นั่นกันแน่ถามจริงอะไร เงี้ย
I, uh...
ฉันก็
Well, me and my sister got into a fight.
ฉันกับ พี่สาวกำลัง
And you just happened to go camping.
ต่อสู้ นั่นคือเหตุผลที่นายไปแคมป์ใช่ไหม
You know,
อะไรเงี้ย อ่ะ
their train should be arriving at the place I saw El Basilisco right about now.
อ่าฮะ
Is it far?
ตอนนี้น่าจะไปแล้วอะไร ไกลหรือเปล่าอะไร
No, really.
เงี้ย
Go past the coffee plantation, and it'll be to the north.
ก็ไม่ไกล มากผ่านแล้วอ่าผ่านตรงอันนี้ไปอ่าผ่านเบสถ้าไปทางเหนือ
What are you chasing?
Hmm.
ตามอ่าเธอกำลังนายก็ตา มหาอะไรอยู่อะไร
Something that could
เงี้ย
world in balance.
บางอย่างที่จะสร้างความสมดุลกับโลกหรือหรือทำลายมันนั่นเองอ่าสเน็กตา
Or destroy it.
มหาแล้วไอ้นูไอ้นิวเคลียร์นะ
I heard that place was a narcotics plant before those guys took it over.
อ่า อือฮึ
But you already knew that, didn't you?
อ่าอะไรอ่ะ
Oh.
เดี๋ยวนะฟังอยู่ฟังอยู่
Look, I get it.
<laughs> ผมก็ฟังอยู่
Even revolutionaries need to pay the bills. Still,
ฟังนะแม้ แต่การพัฒนา
must be tough for a kid like you to swallow.
ไอ้ไอ้อัน revolution เนี่ย มันต้องมีการจ่ายที่ที่เท่าเทียมอะไรเงี้
You're damn right it is.
ย
The route they use to transport stuff is the same one mi viejo used to smuggle drugs.
อ่าฮะ
He sold the drugs to the Norte Americanos and used the profits to fund the army.
ก็ อ่าฮะ ฟังยังไงชิโก้มันก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษชัดขนาดนั้น นะใช่ไหมมันพูดเป็นสำๆเป็นสำเนียงมันอ่ะมันก็ฟังยากนะคือ
Tried to keep it hidden from
บางทีไอ้ไอ้
Is that why you went camping?
ซับมันก็ขึ้นแปลกกันอ่ะ
me. Yes. I managed to sneak into the plant a few times and
ใช่ฉันแอบ เข้าไปเออ เพื่อจะไป จุดไฟเผาอะไรเงี้ยเออคือเหมือนกับว่าปลูกปลูกยาใช่ไหม
tried to set it on fire.
อ่า
Everyone treats me like a child.
ผู้คน
I, I, I couldn't stand it anymore.
ดูแลฉัน เหมือนกันมองฉันเหมือนฉันเป็นเด็ก ฉันรับไม่ได้
I'm not a kid, I'm twelve.
ฉันไม่ใช่เด็กแล้วฉันสิบสองแล้ว นะสิบสองนี่นะเด็กยังไม่เด็กสิบสองนี่นะไม่เด็กแล้วไปตบบ้องหู
Couldn't do it though, could you? Chico,
ชิโก้
growing up means choosing how you're gonna live your life.
ฟังนะ โตขึ้นไม่ได้หมายถึงการที่จะใช้ชีวิตยังไง
To do the right thing, you sometimes have to leave the things you care about behind.
แต่ถึง ตามสิ่งที่ถูก ต้อง บางอย่างที่นายจะต้องต้องดูแล
Parents, family,
ครอบครัว
your homeland.
พวกเขาจะห่วงนาย อยู่อะไรเงี้ยคือชิโก้มันทำอะไรเกินเกินเกินตัวไงฮะทำให้เพื่อนๆทำให้กองกำลังของอามันดามีมีปัญหา
Mi viejo. Ah.
Chico,
บ่อยๆอะไรเข้าใจไหมฮะ
look at the photos.
ชิโก้ดูรูปให้ ดีๆนี่
Mi viejo.
ไง
He's gone, but there's one thing you don't ever leave behind.
นี่คือสมบัติของนายเป็นความทรงจำของนายที่
Your memories. Keep them safe.
ที่มันเกิดขึ้นเก็บมันไว้ให้ปลอดภัยล่ะ
You want to get out of here, Chico?
I do, but
นายอยากออกไปไหม
Come back with me.
แน่นอน
Your sister's waiting for you.
มากับฉัน พี่สาวนายรออยู่
can't go back.
ฉันกลับไปไม่ได้
Can't face everybody.
ฉันฉันไปยืนมองหน้าทุกคนไม่ได้อีกแล้วคือ เป็นความผิดชิโก้ที่ทุกคนถูกจับไงอ่ะรู้ไหมใคร
You told them where your compas are.
นำทางได้อะไรเงี้ยเข้าใจละ
I see.
มึงไม่กล้ากลับไปใช่ ไหม
Nothing to be ashamed of.
ไม่ต้องอายไป
Pain gets the better of us all.
อ่ามันก็เจ็บแค่นี้แหละ คือคือที่อเมด้าที่กลุ่มอเมด้าถูกจับอะไรพวกนี้เพราะว่าชิโก้เป็นคนทำพลาดนะเพราะชิโก้แอบตามไปอะไรเงี้ยอ่าชิโก้มันเลยรู้สึกผิดอะไรเงี้ย
Wish I was dead.
ฉันอยากตายอืม
Hmm.
อ่ากูจัด ให้อืม
Okay then. I'll put you out of your misery.
โอเคเดี๋ยวกูเหนียวไก่ตรงนี้เลยเอาป่ะเดี๋ยว
What?
กูพูดเล่น กูประชด
Anyone else?
จะพูดอะไรสุดท้ายไหมสั่งเสียป่ะ กูยิงตรงนี้เลยเนี่ยสั่งเสียเลยเร็วๆ
Shoot. You're only going to kill a man.
อืมมึงจะฆ่ามึงจะถูกฆ่านะรู้ป่ะอ่า กูสั่นเลยกูสั่นเลยช่วงนี้ อืม หนึ่งนัดอ้าวกูไม่โดนกู
I just wasted a bullet.
ฉันเพิ่งเสียกระสุนไปหนึ่งนัดฟรีๆอ่ะ
Don't waste your life.
อย่าให้อย่าให้มันเปลืองเปล่าๆล่ะอ่า
Listen to me, Chico.
ฟังฉันนะชิโก้
You died here today.
นายตายที่นี่แล้วเข้าใจหรือเปล่าอ่า
You understand? You're hombre nuevo, a new man.
อ่า นายเป็นคนใหม่แล้ว
Now,
ฉันให้ชีวิตใหม่กับนาย
give that new life to me.
นี่ลงงูแม่งโคตรเท่อะเก็บ
Huh?
นี่
Fight with me, little soldier. Show me how strong you really are.
ต่อสู้ สิเจ้าทหารตัวเล็ก เอ๋ย โชว์ความแข็งแกร่งของนายฉันดูหน่อยอ่า ผมรู้สึกนะว่า Snake Big Boss นี่เขาเท่
Dry your tears
มากนะเท่กว่า
and promise me one thing.
ลุงงู Solid Snake อีกนะผมว่า
No smoking until you get older.
อย่าเพิ่งสูบบุหรี่จนกว่าจะโตล่ะตกลงเปล่าอ่า
Remember,
จำไว้
real heroes are never as polished as the legends that surround them.
ฮีโร่ที่แท้จริง นะอ่า ไม่เคยยอมแพ้อะไรเงี้ยอ่า
You got it, boss.
นายได้เลยครับบอสเออ
Uh, Snake is fine.
เออเอา Snake เถอะขอร้องอ่ะติดอะไรอ่ะฟิวเสด็จเรียบร้อย <laughs> คือส่วนตัวผมรู้สึกว่าเอ่อ Snake Big Boss เนี่ยเขาท่านจะดูเท่นะเพราะว่าเขาแบบเขามีความเป็นผู้นำไงต่างจาก Solid Snake ที่จาก Solid Snake ที่ที่ภาคหนึ่งสหนึ่งหนึ่งสองกับสี่เพราะว่า Solid Snake จะดูแบบว่าเป็นเหมือนกับเป็นทหารฮีโร่ธรรมดาทั่วทั่วไปแบบเป็นคือเขาเก่งอ่ะคือเขาก็เท่อะแต่ว่า ไม่เท่า Big Boss อ่ะ Big Boss เขาเท่กว่าผมรู้สึกนะส่วนตัวผมอะไรเงี้ยเออก็แปลกดีเหมือนกัน โอเคนะเก็บทหารมาทั้งหมดเจ็ดคนช่วย prison prisoner มาหนึ่งคนนะโอเคได้ดีไซน์ ซี โฟร์ อ่ะ เยี่ยมเล่นมาสิบเจ็ดนาทีเลย cutscene แม่งโคตรยาวเลยนะฉากนะฉาก
Snake,
Snake
Chico made it over.
ชิโก้มาถึงแล้วอ่ะ
Snake!
Snake
Chico, you made it.
ชิโก้ เป็นไงบ้าง
Made it? Don't give me that.
มาถึงเหรอ ไม่เอาเลย นะต่อไปจะ
Say you're gonna give me a new life, then you nearly kill me.
นายจะ ให้ชีวิตใหม่ฉันแล้วเกือบฆ่าฉันอีกรอบ อ่ะไอ้เสด็จ
I take it you didn't enjoy the trip.
ขึ้นไปใช่ไหมเออ
What's the big idea? Dragging me off in a
นายทำอะไรฉันเนี่ยเอาฉันใส่
balloon.
บอลลูนเหรอ
I might as well have taken a Colibri.
At least you got a nice view.
ด่าเลยแม่งช่วงนี้ก็ด่าหมดอะ
Or are you afraid of heights?
นึกว่านาย อย่าบอกว่านายกลัวความสูงอะ
Whatever.
เออ
I just wish you would explain it to me first.
นายจะบอกฉันก่อนนะ
Would you have agreed to go if I did?
อะไรเงี้ย ฉันคิดว่า นายคงไม่อยากรับถ้าเกิดว่าฉันบอก ก่อนอะไรเงี้ย
Thank you for saving us.
ขอบคุณมากที่ช่วยเราสเน็ก
Amanda,
อแมนด้า
a word of advice.
ฉันขอแนะนำหน่อยนะอะไรนะ
What?
Stop treating him like a child.
เลิกมองเขาเป็นเด็กสักที
Yes. Yes, I know.
ได้ฉันรู้ นายพูดถูก
You're right. I shouldn't.
ฉันไม่ควร
Amanda,
อแมนด้า
you're coming back after your leg heals, right?
นายกลับ มาเธอหารักษาหายยังอะไร
Of course.
เงี้ย
We still have work to do.
ก็แน่นอนแต่ฉันมีงานต้อง ทำ
We, huh? Are you sure you've got Chico's future in mind when you say that?
เล่า แล้วฮะ อ่าฉันคิดว่า
What do you mean?
นายคงมี เธอคงมีความคิดถึงอนาคตของ
We're sworn to our father's cause,
ชิโก้แล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยอ่า
to helping the revolution succeed.
Revolution or no revolution, you pick up a gun and sooner or later you're going to hell.
จะมีการพัฒนาหรือ ไม่อ่าเมื่อพกเมื่อถือปืนแล้วก็แน่นอนว่าต้องตรงสู่นรก
Are you prepared for that?
แน่นอนพร้อมหรือยังอะไร
I am.
เงี้ย
If the alternative is giving up the country I love,
แน่นอน ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะยอมแพ้กับประเทศที่ฉันรักแล้วก็ฉันเลือกนรก
I'll take hell.
Really?
ดีกว่าอะไรเงี้ยอ่า
Well then,
ก็ คือจะจบก็คือจะเลือกมาอยู่กับสเน็กนั่นเองนะฮะ
You're gonna have to stop treating Chico like a brother
เอา ง่าย
and start treating him like a soldier.
ๆเลิกลุกเลิกมองเขาเป็นเด็กสักที
I...
ฝึกเขาเป็นทหารสัก ทีอะไรเงี้ยอ่ะ
You're right.
Welcome to hell.
นะ Welcome to hell เอ้ยสุดยอด
Can I ask you a favor?
สเน็กฉันขอถามเธอได้
Shoot.
ถามได้ได้ ไหม
You find any prisoners from El Frente,
ว่ามา ถ้าเห็นนักโทษอ่าที่นี่ช่วยพาเขากลับมาด้วย
you bring them back alive. Because...
อื ม
You're trying to make amends for talking.
Oh,
อ่าได้เลยอะไร เงี้ย
not just that. Because they're compas.
เพราะพวกเขาคือ compass คือ compass compass ผมไม่รู้ว่ามันหมาย
All right. But first, I've got to catch up to that cargo.
ถึงผู้นำคนนำทางหรือหมาย ถึงหมายถึงมันเป็น
I'll do whatever I can to help.
ภาษาเขาป่ะหมาย ถึงทหารหรือเปล่า
Call me if there's anything you need to know about the area.
เออมั้งผมไม่รู้นะขออภัยถ้าเกิดผมแปลผิดนะอย่างที่ว่า
And
And what?
let me know if you encounter any wildlife you've never seen before.
ซึ่งก็จริงๆ ช่วยมาดีที่สุดแล้วบอกแล้วนะ
Never seen before.
เพราะว่ามัน อัพมันสามารถอัป
What, like that basilisco you were talking about?
เกรดตัวเองได้นะพวกทหารพวก prisoner พวกพวกพวกนักโทษพวกเนี้ย
I'm talking about U M As.
U M As.
You know, like
อ่า
ancient dinosaurs or, or legendary monsters.
จิโก้บอกว่าถ้าเกิดอยากรู้เรื่องของพวกยู เอ็ม เอ ไอ้พวกอะไรที่แบบ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
One day,
อะไรเงี้ยสักวันฉันจะเป็น
I'm going to be a hunter.
hunter เอ อ
Is that right?
ได้เลย
Okay,
อ่าก็คือเรื่องเรื่องแปลกๆ
sure.
อยากให้โทรหาชิ
If you want to know more, I'm happy to tell you.
โก้ได้ชิโก้จะคุยเรื่องแบบสัตว์แปลกๆอะไรตัว
Right.
แปลกๆนี่จะคุยได้นะฮะ
I'll be in touch, Chico.
จริงมันมี Easter egg อย่างหนึ่งด้วยเดี๋ยวผม
Okay, Snake.
ค่อยโชว์ทีหลังแล้วกันนะครับขออภัย
The enemy's cargo is headed for the next outpost,
ต้องติดต้อง ติดตามกันว่ามันคืออะไร
a rail terminal.
Easter egg ของชิโก้นี่คืออะไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดู
Chico says they'll intercept pass there.
ชมกันนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอชมกัน
Their main base is probably on the other side of that tunnel.
อ่าโอเค นะตอนนี้คายก็บอ
Unless we catch those spears before reaching it, they'll be in enemy hands.
กว่าให้เราไปที่ ที่ ไอทำได้แล้ว อะไรเงี้ยอ่า
You've got to stop them. Hurry, Snake.
เราต้องหยุดมันนะสเน็กรีบเลยโอเคนะแม่ก็ช่วยชิโก้ได้สเน็กตอนนี้หล่อมากอ่ะโอ้โหมียิงรูปบอกนายตายไปแล้วจากนี้ชีวิตนายเป็นของฉันโอ้โหแม่งหล่อ จริง
Boss, I had an idea.
บอสจะมีไอ เดีย
Listen to this.
ฟังฉัน นะ
Let me guess.
อ่าขอเดา นะ
You want to start running ads in the local gossip rags.
อ่า เราจะเราจะ กระจายข่าว
Please, what do you take me for?
ใช่ไหมอ่ะอืม
I thought that with all the new guys we've got, we should get an intel team going.
อ่าเราต้องการ Intel Team Intel Team คือหน่วย
We'd send agents around the country to scout out different locations.
สอดแนมนะเหมือนกับภาคที่แล้วอ่ะเหมือนกับภาคไอ้ ไอ้ Portable Ops มา
That way we're better prepared, no matter where we end up.
เพื่อให้ เรามีการเตรียมตัวที่จะไปทำอะไรกันบ้างอ่ะ
Hmm, that's actually not a bad idea.
มันก็ไม่ใช่ ก็ใช่ไม่ไอเดียที่แย่
They could probably develop recon equipment for us too.
นะอ่า แน่นอนเรา เราจะเตรียมกลุ่ม ให้ อะไรเงี้ยอ่า
We could also have them transport goods and direct the mother base support strikes.
อ่าแล้วก็จะเพื่อ สลับส่ง
You can send an item to a co-op teammate from the delivery menu.
มา Mother Base ด้วยอะไรเงี้ย อ่ะโอเคนะโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาพูดถึงไอ้มุกไอ้ไอ้ไม่ใช่มุกนี้ดิหมายพูดถึงไอ้ระบบนี้ part หน้าแล้วกันนะก็โอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับอย่าลืมชอบกด like subscribe favorite แชร์เช่นเคยนะก็โอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผม